คต่อเลยหลังจากการเดินทางเรือเดินทางไปเรือแต่แต่แบบเหมือนเหมือนเหมือนกันนะแค่เล่นแบบเดิมมาแล้วหรอวะยังคิดอยู่ยังคิดอยู่ไม่ได้ก็เอารูปแบบเดิมเข้ามาอันนั้นโอเค Not even the keepers could keep us safe on open water here. That was too easy. I don't trust it. It is strangely calm. I feel no auras, nothing. As you said, they could be watching from afar. <laughs>

so we get to that blasted there the colder it becomes the tear is changing things it brings chaos then this snow is the least of our worries <coughs>

you do as I say. You know why we're here. Your obsession with the other one, yes? How will you make that? Shut up, fools. You dare insult us? Sister, I'll be they're all <laughs> here. Hey, you two. Did we interrupt something? Just kill him. <laughs> we'll play with our new toys. See how strong they are. ก็มาดีคร okay, ับหรอแกาจะต่อต้านฉันได้แต่ตอนนี um> ้แกไม่มีอะไรนอตจากรถหายยุ่ดฟื้นโอเคฉันรีบอยู่นะตามฉันไปด้วยรีบอย่างนั้นมันจะรีบได้อย่างนั้นแหละโอ้ยพอได้ไหม ตายเนี่ยคุณบอกเลยฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีนะมาทางนี้เฮ้าแสดงว่าเราต้องหนีโอ้

よし! Completely lost their minds. The matters now is that we left them behind. They're still near, though. The sword right behind us. Let's look for a way to leave them behind for good. ยังไม่ไหวเกมไปไม่ได้ออกไปก็วิ่งต่อเหมือนเดิมเลยกําลังละเสียงกําลังแจ๊วแจ๋วล่ะก็เจอเกมแบบนี้บ่อย must be preparing for an ambush.

เนองเลยกดไม่ทัน เด๋ยวเก็บีเก็บอะไรกินเก็บเลยมาละมาละมาซ้ายหรือขวาขุยแค่หลักเชือดไม่มีทางนี้แล้วเราไม่มีทางเลยเราจะต้องสู้กับมันไอาจจะเป็นครั้บสเตนจะได้เจอทีได้นะ

อนอยู่นี่

เฮ้ยระเบิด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 ไอ้เหี้ยช้าจังวะอ๋อแค่นี้ไอ้เหี้ยตีตั้งนานให้ให้ตีเรื่องนี้ไอ้จ้า กิบตมามมันหน่อยนะโอ้แข็งแข็งมาก เฮ้ยอ้าวเหี้ยช่วยได้ไงอ้าตกน้ำเลยแกคนแรกเฮ้ยใครอะมาเสือเขี้ยอะไรเน,นี่ยมันเป็นใครอ้ยชุ๊บเหี้ยงางปากเลยทําไร ตายเน่ไม่ได้ไม่ตายง่ายหรอกตกน้ำโหอ,อย่างเนี้ยโอเคจะต,ตัดคิวตรงนี้ก่อนโอ้โห